ครับการ กับการประกาศครั้งนี้เองก็จะมีวาระสำคัญเรื่องของหัวหน้าพรรคคนใหม่เป็นไงบ้างครับ
โดยโดยภาพรวมก็เป็นการ ปรับองค์กรเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับ ก็มีทั้งในเรื่องของบุคลากรอย่างที่ได้ถามมาแล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องการปรับเรื่องเกี่ยวกับข้อบังคับด้วยนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันในการที่จะก้าวต่อไปในอนาคตครับ
ครับตัวบุคคลที่จะมาทำหน้าที่เองหัวหน้าพรรคคนใหม่แทนพี่ทิมนี่เรามุ่งหวังยังไงบ้างคาดหวังไหมครับ
ไม่ได้คาดหวังอะไรครับ ผมคิดว่าคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนต่อไปเนี่ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เป็นเรื่องของบุคคลอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเดินทางของพรรคโดยรวม และคนที่จะมาก็มีความพร้อมทุกคนครับ
เห็นบอกว่ามีการบอกเอ่อวางแผนว่าหัวหน้าพรรคคนนี้จะเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเพื่อรอคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญถ้าหากว่าคุณพิธาได้กลับมาเอ่อเป็นสสอีกก็จะกลับมาทำหน้าที่หัวหน้าพรรคอีกรอบ
อันนี้ก็ยังเร็วเกินไปที่จะพูดครับ ก็ยังไม่ได้มีความแน่นอนอะไร แต่ว่าใครที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคหรือขึ้นมาเป็นเลขาพรรคเนี่ย มันก็มีความท้าทายทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพร้อมที่จะเป็นทั้งหัวหน้าตัวจริง แล้วก็เลขาตัวจริงครับ
เห็นว่ามีจะมีการตั้งตำแหน่งพิเศษให้คุณพิธาเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำพรรคด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอดูเลยครับ อีกแป๊บเดียวครับ
แต่
เดี๋ยวยังไงจะกลับมาตอนประชุมเสร็จก็เดี๋ยวมีแถลงอีกรอบหนึ่งก็จะได้ความชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็รอแป๊บเดียวครับ
แสดงว่าแม้ว่าคุณพิธาจะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแต่ว่าพร้อมมาทำหน้าที่เป็นผู้นำในการที่จะลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชน
ผมพร้อมที่จะทำงานเพื่อพรรคก้าวไกลในทุกบทบาท หรือไม่มีตำแหน่งก็ยังทำงานต่อเหมือนเดิมครับ
คุณพิธาคะกับเรื่องปัญหาของอาจารย์ปิยบุตรเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เสียมวลชนไป ตรงนี้ในส่วนของพรรคก้าวไกลจะต้องทำยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าจะต้อง เสียมวลชนหรือว่าไม่ได้เสียมวลชนนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการ คำนึงถึงความรู้สึกของคนในพรรครวมถึงอาจารย์ปิยบุตรด้วยนะครับ ตัวผมเองก็คิดถึงอาจารย์ตลอดตั้งแต่ตอนที่เริ่มตั้งพรรคอนาคตใหม่ด้วยกันมา จนกระทั่งมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง แล้วก็ช่วยพรรคตามถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ ในช่วง หาเสียงในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ยังคิดถึงอาจารย์เสมอครับผมก็เชื่อว่าพวกเราก็คิดถึงอาจารย์ทุกคน แล้วก็รวมถึงกรรมการบริหารพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์ไปในช่วงอนาคตใหม่ด้วยเท่าๆกันนะครับ
จะมีโอกาสได้ไปพูดคุยปรับความเข้าใจเพื่อให้กลับมาช่วยงานกันได้เหมือนเดิมไหมคะ
ผมก็ยังเจออาจารย์ปิยบุตรอยู่เรื่อยๆครับ ก็อย่างในก็เพิ่งไปทานข้าวด้วยกันมา ก็มีการพูดคุยกันตลอดในในในกรอบที่กฎหมายอนุญาตนะครับ แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันครับ
คุณพิธา can you explain the move that um, we are choosing the new Leader today. Can you explain the motive behind that?
Um, it's not actually a move. We need to restructure the party in order to move forward. You know, it's part of restructuring that follows the strategy and the vision, and that includes the key personnel of the party, that includes um, the uh, contracts that binds the party together. So there's several changes in order for us to move forward.
ค่ะล่าสุดมีแฟนด้อมไปทัวร์ลงที่คุณปิยบุตรค่ะ ตรงนี้เราจะส่งสัญญาณหรือว่าบอกกล่าวแฟนคลับได้ยังไง
ผมก็คิดว่าเอ่อความสามัคคีคือสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกฝ่ายในช่วงที่การเมืองบริบทแบบนี้นะครับ ก็ขอให้เอ่อทุกคนมีทั้งความสามัคคีแล้วก็ความอดทนอดกลั้นในการที่จะเอ่อแสดงความเห็นทางเอ่อการเมืองนะครับ เพื่อที่จะให้พวกเราฝ่ายค้านเข้มแข็งกันครับ
เรื่องเรื่องกระแสของพรรคก้าวไกลหลังจากนี้ครับคุณทิมมีความกังวลมากไหมครับ หลังจากที่หัวหน้าพรรคเนี่ยเปลี่ยนมือจากคุณทิมไปคนอื่นแล้วครับ
ไม่มีความกังวลเลยครับ ผมคิดว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่อย่างที่บอกว่ามันมีความจำเป็นที่ผมจะต้องเอ่อคิดถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว แล้วก็เปิดทางให้มีผู้นำฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเชิงมหภาคหรือจุลภาคก็มีความจำเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นก็เอ่อจริงๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากในการทำงานร่วมกันของแกนนำทั่วไปนะครับ
อย่างคุณธรรมรัตน์ที่ไม่ได้รับตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเสียดายไหมครับ
อะไรนะครับ
คุณธรรมรัตน์นะครับที่ไม่ได้ไม่รับตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคอะครับเสียดาย
อ๋อ ก็แน่นอนครับ แต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่าพี่เจี๊ยบก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของพรรคก้าวไกล อย่างที่บอกครับ คือสำหรับพรรคก้าวไกลไม่ได้เรื่องถึงตัวบุคคล แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องของตำแหน่งสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นถึงจะ reshuffle อะไรกันยังไงเนี่ย มันก็ยังทำงานกันเป็นทีมอยู่ดี แล้วก็ถึงแม้ว่าสมมติว่าจะไม่มีคนคนหนึ่งอยู่ไปเนี่ย การเดินทางต่อเนื่องมันก็ไปต่ออยู่ดีอะครับ
What challenges do you see ahead going forward for the opposition party?
Capitalize on the gains that we have already gained in the past uh, election uh, to show the people that opposition, uh, as well as opposition, opposition leader, can actually bring about change to the people, not just the government. And we also play a very strong part in the parliamentary system, and also to make sure that all the promises that were made during the campaign gets delivered to the best capability that we have not, now that we're not yet in the government.
Are you concerned that the new leader has changed and that, you know, the direction of where the opposition is going would be affected?
No, I think it will, what we're doing today is restructuring for effective leadership in opposition for checks and balances, as well as filling the gaps that the government couldn't deliver, or to, to offer alternatives, if not better alternatives, in the way we uh, deal with the challenges of the country. So I think that's this today is a crucial uh, stepping stone towards that.
What kind of a, what kind of an opposition
Leader is necessary to deal with this government or to work with this government?
I have to apologize, I couldn't hear you. I think เดี๋ยวขออีกแค่สองสามคำถามเดี๋ยวต้องเข้าไปแล้วนะครับ โอเค Please, one more time, please.
What kind of what kind of an opposition leader in parliament is needed to deal with this government or to work with this government?
Constructive opposition. Uh, of course, you know, we have to do the regular duty of checks and balances, speak on the behalf of, of the people, pass progressive laws, but at the same time, we're not here just to overthrow the government. We're here to help the people, and opposition has a lot of mechanics that act- can actually deliver. I would argue that we have much more potential than what the people would think in opposition in a parliamentary system that allows a, a structural uh, competence to fix the problem of the people.
But in terms of the characteristic of a leader for the opposition, what is necessary, especially in dealing with this government?
Accountability, integrity, uh, toughness, obviously. But I think as long as you think of the people first, you have political integrity in the way you do things, you always have the support behind you, and a lot of things will be much easier when you have people behind you.
Do you mind if I just ask one final question? It's about Prime Minister Srettha saying that he wants to consult ex-Prime Minister Thaksin,
Uh-huh.
and also with Phumtham saying that he wants to consult Wissanu on a charter amendment. What do you think about this current government wanting to associate themselves with the previous governments?
Uh, fact checking this morning, I understand that he didn't say that. I, I understand that he said that he wanted to consult all the prime ministers in the past, and if it's within the law, within the right morality and the right moral compass and ethical, I don't see anything wrong with that.
คุณพิธา กรณีปรับโครงสร้างพรรคครั้งนี้ค่ะนอกจากเปิดให้สสที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านแล้ว มีปัจจัยเรื่องของการรองรับเหตุการณ์ทางการเมืองที่มีคดีของคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลด้วยไหมและการปรับครั้งนี้จะทำให้พรรคยังคงมีความเป็นเอกภาพอยู่
เอ่อคงจะตอบเหมือนเดิมก็คือว่ามันเป็นการปรับโครงสร้างของพรรคเพื่อที่จะให้สามารถที่จะก้าวหน้าก้าวไปต่อข้างหน้าได้ ซึ่งแน่นอนการที่จะก้าวข้างหน้าได้เนี่ยมันต้องสามารถที่จะรุกเพิ่มในการทำงานแบบฝ่ายค้านเชิงรุกที่ได้แถลงข่าวไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะตั้งรับอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับมันคือการรักษาพื้นที่ทางการเมืองที่พรรคก้าวไกลควรที่จะได้รับนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องรักษาพื้นที่ทางการเมืองแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุให้มากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันไม่ใช่ว่า รับอย่างเดียวไม่รุกหรือจะรุกอย่างเดียวแต่ว่าไม่สามารถที่จะตั้งรับอะไรได้นั่นก็ไม่น่าจะเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่ดีนะครับ
ต่อเรื่องคุณทักษิณนะคะ กรณีที่ว่าคุณทักษิณอาจจะได้รับการปฏิบัติที่มีสองมาตรฐานหรือไม่ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน ก้าวไกลมีการตรวจสอบที่เข้มแข็งตรงนี้เราจะตรวจสอบอย่างไรคะ
ตรงนี้ผมยังยังไม่ได้ไม่ได้ตามเรื่องแต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือว่าทางพรรคก็มีการพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับนิรโทษกรรมพรบนิรโทษกรรมเพื่อที่จะให้เกิดความเท่าเทียมแล้วก็บรรทัดฐานในเรื่องนี้ขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ก็เข้าใจว่าทางสมาชิกแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกำลังเตรียมกฎหมายเรื่องนี้ยื่นเข้าสู่สภาอยู่ครับ
ที่คุณพิธาไปพบทูตจีนและทูตสหรัฐในช่วงเวลาเดียวกับที่นายกไปต่างประเทศเนี่ยแปลว่าคุณพิธากำลังเป็นนายกเงาเลยไหมครับ
มาคง <laughs> คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายนายกเงาหรอกครับแต่ว่าก็เป็นวันชาติจีนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คงเลือกวันที่จะพบกับท่านทูตไม่ได้เพราะว่าเป็นวันชาติของประเทศเขานะครับส่วนท่านทูตสหรัฐก็นัดนัดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่อาทิตย์ที่แล้วผมติดธุระก็เลยเลือกตั้งซ่อมระยองด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสพอดีเวลาก็เลยเหมาะเจาะมาเจอกันในอาทิตย์เดียวนะครับแต่ว่าก็ได้มีการพูดคุยเพื่อที่จะประโยชน์ของทั้งสองชาติที่ได้พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนกับประเทศไทยแล้วก็ประโยชน์สำหรับคนอเมริกันแล้วก็คนไทยด้วยครับ โอเคนะครับต้องขออภัยจริงๆครับก็รอผมอยู่ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ